รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ผ้ากันเปื้อนพร้อมแล้วค่ะ
รายการมาดามตวง Food Celeb รายการอาหารที่จะสร้างสุขเสริมไอเดีย ห้า วัน ห้า สไตล์ ตามแบบฉบับของมาดามตวง วันจันทร์ Healthy Day เปิดครัวต้อนรับเมนูเพื่อสุขภาพ วันอังคาร เมนูเสริมดวง กินแล้วเฮง วันพุธ Fan Day เมนูเอาใจแฟนๆ ที่ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย วันพฤหัสบดี The Sense of Seasons ตามหาวัตถุดิบชั้นยอด เพื่อนำมารังสรรค์เมนูสุดพิเศษ วันศุกร์อร่อยร้อยล้านเจาะลึกเมนูเด็ดร้านฮิตร้านดัง เพื่อเปิดประสบการณ์ใหม่ในการกินอาหารไปกับมาดามตวง Food Celeb
สนับสนุนโดยโรสแมรี่ by มาดามตวง อาหารและเบเกอรี่พรีเมียมสไตล์โฮมเมด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการมาดามตวง Food Celeb รายการอาหารสร้างความสุขเสริมไอเดีย เสิร์ฟกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ห้า วัน ห้า สไตล์ ตามแบบฉบับมาดามตวงค่ะ และอย่าลืมนะคะว่าเรามีนัดกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ค่ะ กับช่วงเวลาใหม่ สิบเอ็ด โมงนะคะ ทางช่อง เก้า เอ็ม คอท เอช ดี และทุกวันพุธแบบนี้นะคะ มาดามตวงจะมาแจกสูตรเด็ด เพื่อที่จะเอาไปทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวยค่ะ ให้เหล่าบรรดา Fan Day ของมาดามตวงนะคะ และในวันพุธวันนี้ค่ะ จะมานำเสนอในเมนูข้าวมันไก่ค่ะและเมนูข้าวมันไก่นะคะ ต้องถือว่าเป็นเมนูที่ฮอตฮิตที่อยู่กับคนไทยเนี่ยมานานแสนนานค่ะ แต่จะมีสักกี่ร้านคะที่จะถูกปากเราใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นในวันนี้ค่ะ มาดามตวงจะมาแจกสูตรเด็ดเคล็ดลับในการทำข้าวมันไก่ค่ะ ที่จะเอาไปทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย พร้อมแล้วลงมือเลยค่ะ
สนับสนุนโดยขนมปังฟาร์มเฮาส์หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
และในวันพุธ Fan Day แบบนี้นะคะ มาดามตวงมีเมนูเด็ด ทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวยมาฝากค่ะ วันนี้เมนูข้าวมันไก่ค่ะตอนแรกนะคะเราจะทำต้มไก่ค่ะ เทคนิคเคล็ดลับอยู่ที่ต้องต้มน้ำให้เดือดค่ะ สำหรับไก่นะคะ เราล้างให้สะอาด ใช้เกลือเคล้าข้างในแล้วก็ถู ผิวด้านนอกให้ไก่สะอาดไม่มีกลิ่นค่ะ ตั้งน้ำให้เดือด ตัวหม้อค่ะสำคัญมาก ต้องมีขนาดใหญ่พอที่จะใส่ไก่ลงไปแล้วให้น้ำเนี่ยมิดท่วมตัวในแนวตั้งนะคะ เราจะจุ่มขึ้นลงในน้ำร้อนค่ะ เป็นเวลา ยี่สิบห้า ครั้งค่ะ ก่อนที่จะหรี่ไฟแล้วก็ไปต้มจนไก่สุกค่ะ แต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราปรุงรสของน้ำต้มไก่ค่ะ น้ำตาลค่ะ เกลือป่นค่ะ ยกขึ้นค่ะ วิธีนี้ค่ะ น้ำร้อนค่ะจะเข้าไปในท้องไก่ค่ะ แล้วก็ทำให้เจ้าผิวไก่ของเราค่ะ ค่อยๆร้อน เพราะว่าถ้าทิ้งลงไปต้มแบบนี้เลยค่ะ ไก่ของเรามีสิทธิ์หนังถลอกค่ะ ถามว่าน้อยกว่า ยี่สิบห้า ครั้งได้ใช่ไหมคะ ตอบเลย ยี่สิบห้า ครั้งเป็นการชัวร์เลยค่ะ เพราะว่าเจ้าความสุกความร้อนของน้ำร้อนค่ะ มันจะเข้าไปอยู่ในตัวไก่เนี่ยได้ทั่วๆค่ะ หลังจากนั้นเราจะต้มให้ไก่สุก มันดีกว่าที่จะทิ้งไว้แบบนี้ค่ะ โดยที่ต้มไปตั้งแต่เวลาแรกจะทำให้หนังไก่ขาดแล้วก็เปื่อยค่ะ หลังจากที่เรายกไก่อาบน้ำได้ ยี่สิบห้า รอบนะคะ เราจะปล่อยไก่เขาต้มแบบนี้ค่ะ หาช้อนขวางเอาไว้แบบนี้เพื่อที่จะไม่ให้ไก่หลุดลอยไปในหม้อค่ะ เราจะต้มโดยหรี่ไฟนะคะ ทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ หลังจากที่เราอยู่ในระหว่างการต้มไก่นะคะ เราจะมาเตรียมส่วนของข้าวค่ะ ข้าวมันไก่นะคะ ต้องมีน้ำมันไก่ค่ะ น้ำมันไก่จากที่ตลาดนะคะ แล้วก็มาเจียวค่ะ เราจะใช้น้ำมันไก่ผัดกับข้าวเพื่อให้ความหอมของข้าวมันไก่แล้วค่ะ กระเทียมค่ะ ตำค่ะ ข้าวที่เลือกใช้ค่ะ คุณผู้ชม มาดามตวงเลือกใช้ข้าวหอมมะลิเก่าค่ะ ความสวยของเม็ดข้าวจะไม่เละค่ะ ข้าวแบบนี้เป็นข้าว export หรือว่าส่งออกค่ะ ข้าวจะมีความสะอาดใช้ได้เลยโดยที่เราไม่ต้องซาวข้าวก็ได้ค่ะ แต่ถ้าข้าวที่คุณผู้ชมซื้อตามตลาดทั่วไปนะคะ แนะนำให้ล้างข้าวหรือซาวข้าวก่อนหนึ่งรอบค่ะ ปรุงรสค่ะด้วยเกลือแล้วก็น้ำตาลเล็กน้อยค่ะ เราจะค่อยๆผัดข้าวนะคะ ให้ข้าวเนี่ยเขามีความสุกตรงขอบขอบผิวนอกของข้าวค่ะ ผัดไปประมาณสัก ห้า นาทีค่ะ ก่อนที่เราจะเอาไปใส่น้ำ แล้วก็ไปหุงตามปกติค่ะ และเมื่อเราต้มไก่จนสุกแล้วนะคะ เราจะใช้น้ำมันจากหม้อเวลาที่ต้ม เราจะช้อนน้ำมันที่ลอยค่ะ เอามาราดบนตัวไก่เพื่อให้ไก่เนี่ยมีความชุ่มชื้น ไก่เราก็จะเงางามสวยน่ารับประทานค่ะ ในระหว่างนี้นะคะ ไก่เราก็สุกแล้วค่ะ แล้วก็ข้าวเนี่ยรอหุงอยู่นะคะ เรามาทำน้ำจิ้มค่ะ มีเต้าเจี้ยวค่ะ น้ำตาลปี๊บค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วดำค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ พริกขี้หนูจินดาค่ะ น้ำส้มสายชูค่ะ กระเทียมค่ะ ขิงแก่ค่ะ แล้วก็กระเทียมดองพร้อมด้วยน้ำกระเทียมดองค่ะ แล้วก็น้ำเปล่าค่ะ เอาละค่ะ น้ำจิ้มข้าวมันไก่ของเราเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้เมนูข้าวมันไก่พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ ถึงเวลาชิมข้าวมันไก่แล้วค่ะ เวลาที่เราใช้ไก่ไทยแบบนี้ค่ะ หนังจะมีความกรอบ เนื้อไม่เละ กำลังทานพอดีค่ะ ส่วนในข้าวค่ะ ข้าวจะเรียงเม็ดสวยงาม แล้วก็มีความหอมเจ้าน้ำมันไก่กับกระเทียมที่เราผัดให้เข้ากันค่ะ น้ำจิ้มเด็ดมากค่ะ เปรี้ยวหวานเค็มเผ็ดครบเลยค่ะ สำหรับ Fan Day ของรายการมาดามตวง Food Celeb นะคะ ใครอยากได้เมนูเด็ด สูตรเด็ดเพื่อเอาไปทำกินก็ง่าย ทำขายก็รวย ส่งเข้ามาบอกนะคะ ผ่านทาง Facebook หรือ ไอ จี Instagram มาดามตวงค่ะ แล้วก็ดูสูตรนะคะ ได้ใน YouTube มาดามตวงทีวีเช่นเดียวกันค่ะ และอย่าลืมนะคะ สุขภาพที่ดีหาซื้อไม่ได้ค่ะ แต่หาได้ง่ายๆ ในครัวของคุณเองค่ะ วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ เมนูที่นำเสนอในช่วง The Sense of Season แกงเผ็ดเป็ดกรอบกับลิ้นจี่ค่ะ เทคนิคในการทำเป็ดหนังกรอบเชียบเนี่ย ห้ามพลาดรับรองง่ายค่ะ